สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ อาแจ็ค เบอร์มือ
ลัง
นี่ครับ
ลิงเดียว
เสี่ยนิดจัดเครื่องเสียงมาใหม่ครับ
ไปสองสีเลย
มาดูดอกละหมื่นโอ้โห เท่าไหร่นะพี่เบ็ดเสร็จ
80,000
80,000
ครับมันมีตู้โมบายอยู่นู่นอีกราคา19,000 ดูป่ะ
โอ้โห เฉพาะตู้ใช่ไหม
ตู้กับลำโพงอะ
19,000
อยู่ห้องพี่อาร์
บอกพี่อาร์ตไปนอนก่อนเหรอ
เสร็จจูนแล้ว
<laughs> โอ้สวยมากเลยพี่
ทางเคียว
ฮะ
ของผมเนาะ
เท่าไหร่
150,000
ห้าอะไร
นี่เพลงสาวด้วย
150,000 500เหรอ
เรื่องทั้งหลาย
1,200 1,200
1,200
120,000ยังพูดผิดอีก120,000
กันขาวเลยครับ
มีแผงซาวพร้อม
เพลงซาวเหรอ นี่จัดมาจากไหนพี่อาร์ตชนใช่ไหม
ชนเป็ดชนไก่ครับ
ชนโอ้ชนไป อยากเจอเปล่า นี่ครับ สุดยอด
นี่แหละคนขับไปใส่พี่อาร์
เราแบบนี่ถ้าติดแบบนี้มันไม่เสียรถเนาะพี่เนาะเราไม่ได้เจาะเนาะ
คนขับไปใส่พี่อาร์
พี่ไปกับพี่อาร์ตสองคนบ่
ไปใส่เครื่องเสียงเป็นเซนกินมาม่าบง
ที่กินไม่มีร้านกินข้าวใช่ไหม ว่าแล้วต้องไปต่างถิ่น
หมดตังค์กินข้าว
หมดตังค์กินข้าว เอาเพลงแดนๆนะพี่มันถึงไม่ติดนั่นแหละ โอ้โห
อายุ
ถ้าลูกทุ่งเนี่ยมันจะติด
ไปไม่พอ500 เมตรเลยบางแสนยอมพาเราไป
อ๋อนี่
รถแห่ยังบ่ติด
ไปใส่ที่บางแสนบ่ สนอง โอ้เสียงดีเนาะ สุดยอดเลยครับ โอ้แน่นเนาะ ขนลุกเลยขนลุกเลย โอ้แจมแจม เสียงดีมากเลย โอ้เพราะเนาะ นี่ขนาดหน้าเปิด โอ้ดังเพราะนะครับเนี่ย
เอาตู้โมบายมาปาโอ้ตู้โมบายดังดีขนาด
ใช่ไหมอ๋อเขาเรามาวางต่างหากใช่ไหม
มันมีทำสายแจ็คไป
นี่ขนาดหน้าเปิดยังดังดีเลยอะ เนาะ ไอพี่ปกติหน้าเปิดเบสมันไม่ค่อยแน่นเนาะอันนี้มันแน่นเนาะ 80,000 ถ้วนเลย
ไอ้มัน แบตที่ไฟมันน้อย
อ๋อไฟไม่พอ
แบตที่ไม่ได้เปลี่ยนไฟ
มันต้องเสริมพวกคาปาพวกอะไรอีกไหม
ถ้าปลาเติมแล้วใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว อ๋อ โอ้แต่ดังดีนะพี่เพราะมากเลย เออ โอ้ อันนี้ปิดประตูนะนี่
เปิดกระชูหน้ามันเสียงมันออก
อ๋อ สนอมเลยอะ
บ้านมันรวยติด
สมราคาไปอยู่
สมราคา power ตัวเท่าไหร่นะพี่ตัวละ15,000
ผมว่าจะถามตู้ดีไหมตู้โมบายแค่นี้4,500ผมหยุดถามเลย
<laughs> ตู้ดีแม็ก
ตู้พื้น
ตู้เยอะอู้
รู้ 150,000
เฮ้ยเอาคันนั้นมาประชัน
ไหน คันนั้นนะ แจ็คไปเอาของเขาไหม
เอาคันนั้นมาประชัน
<laughs> ไป โอ้แน่นอนนะนี่ เสียงเพราะเสียงเพราะ ชอบเลยครับไอผมก็ชอบเครื่องเสียงอยู่แล้วครับ นี่ครับ สะอาดสวยงามแบบเรียบง่ายครับโอ้โห แจ่มเลยพี่อาร์ตไปเป็นกิเลสแล้วพี่อาร์ตอ่ะเป็นกิเลสเลยใช่ไหม ทุนทรัพย์
ทุนทรัพย์เราเยอะ
<laughs> ไปเยอะ ไปหลายที่ ได้เสียงเพราะมากเลย
กะว่าตู้คืนดีแม็ก2,500ยกใส่รถมาเลยวันนั้น
ใส่ ตู้โมบายอยู่สองเข้านี่เลยเสียงกลาง
บอก แสดงว่าสมมติว่าถ้าเราจะไปเที่ยวเราเสริมโมบายข้างนอกหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
ก็ห้อยมันมีสายให้อยู่ข้างล่างเสียบเป็นปลั๊กเสียบ
สุดยอดเลย เออ
บ้านเจ๊กโรยติด
ฮะ
ถ่ายคลิป
เอ๊ะสนองนะ
ยกปีโรยให้ยก
ฮะ
ปีโรยให้
น่าไปรวยเนาะ
เลย
ไอ้นี่เพลงลูกทุ่งครับ สุดยอด <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ